Datang.
Atas kehendak langit,
The enemy is
namaku.
Support นี่ถ้าเกิดเราเล่น Granger นี่ควรเอา support ที่แบบว่า เอ่อ เอาแท่งอะ ที่มันหนาๆเนาะ ให้ Granger ยืนยิงได้เนาะ ซึ่งแบบเอสเตดไปสินะ เออ มันยืนให้เราบ่ค่อยได้เนาะ
Welcome to Mobile Legends!
อ่า ตอนนี้เนาะออกเกือบเด้อ ออกเกือบ แล้วก็มาออกเคียวนี่ก่อน
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
จะได้ย่างไวหน่อยหนึ่ง
Smash them! All troops deployed!
เนี่ยเครื่องครับประมาณนี้
Launch attack!
เอาเครื่องตามท็อปโลกเลย ท็อปโลกเลยบ่มีอย่างเงี้ยเครื่องนะ
Understood.
ไอเทม เขาพยายามเล่นเข้าฟุ่มแล้วก็ออกฟุ่มแบบสิ ถ้าเกิดอันเข้าฟุ่มปุ๊บบ่เห็นลูกตาไปสิลูกตาถึงหัวมันนะ มันจะมีคนอยู่ทางนั้นเว้ย มันเห็นเรา
First
บาฮารี่บ่ได้มาหาเขาเนาะ มันมีตัวเดียว เอ้ย แทงมาตัวใส่วะ เฮ้ย มันตายแท้ บ่รอดแล้ว
You have slain an enemy!
ถ้า อ่า เอสเตดฮิวให้เราก่อนเนาะ ค่อย ค่อยเข้าไปใหม่ อ่ะ ทีมกูจะเขียนกันมาเนาะ บ่ต้องยากเนาะไปสิ
You have slain an
เอ่อ ฮิวให้ค่อยได้ น่าจะบ่ตายเนาะเว็บไซต์เนาะ
An enemy has been slain.
เออ ฮารี่มา
You have been slain.
เอ้ย Granger นี่ ถ้าเกิดได้เวลสี่นี่จะเก่งขึ้นอีก สเต็ปหนึ่งเนาะ มันดักค่อยไหม อ่า ได้เวลสี่ละ อ่า มันน่าจะเอากระตุ้นมาเนาะ สู้บ่ไหวมันเลยถ้าเกิดซึกสกิลหนึ่งมันเวลสี่นะ เอ่อ ค่อยจิไปลัดมันเนาะ เอ่อ โดยการใส่อัลติเมท
Kebencian melahap semuanya
อ่ะ Granger มันลาดได้ง่ายเลย
hitam.
ลาดคลิปพวกนี้นะ อันตีก็ลาดได้ สกิลหนึ่งก็ลาดได้เด้อ
Turtle. An enemy has been slain.
อ่ะ แบบที่เขาได้เปรียบแล้วเนาะ แบบ นี้
You have slain an enemy.
มันสกิลหนึ่งบ่ถึงเขาแล้ว มันยิงบ่แห้งแล้ว อ่ะ ลอยหลังมาเลยเนาะ
Ally has been slain.
แตก
You have slain an enemy.
ค่อยตาย บ่มีไผมาช่วยเลยวะ อ่ะ บ่ตาย
Ally has been slain.
ฟิกเกอร์มาก่อน
Has been destroyed.
โอเค
Our turret has been destroyed.
แตก
Our turret
อ่ะ มันจะหายตัวมานี่บ่
slain.
ซิวๆเนาะนี่ยิงตัวนี้ มันบ่มีแทงละ มันไวขนาด
Karena perang tidak pernah benar-benar berakhir.
You have slain an enemy.
พี่เกือบตายไปเมื่อกี้นี่ ซีซีมันบอกคามิเดสทู
Monster kill.
เออไฟไม้อย่างวะกลางใส่
Our turret has been destroyed. Ally has killing spree. Godlike.
โอ้ยตายค่อยตาย
Ally has been slain.
โอ้ยเน็ตกะกาก
Team destroyed a turret. Shut down.
เน็ตกับบ่เป็นใจเลยว่ะ <laughs>
An enemy has been slain. Ally has been. An enemy has been slain. Turret is under attack. Ally has been slain.
สวย มันกระเด้งออกไปเนาะถึงแปดสิบ
Bulan
Initiate retreat.
โอ้ยพอย่าน
Enemy ally has been down. Double kill. Triple kill.
โอ้โอ้โอ้ยตัวซ้อยโอ้ยตัวซ้อย โอ้แพ้แพ้แพ้
Our turret is under attack.
เมื่อกี้มันมีคลิปมาบังให้มันน่ะอ่าเมลิซ่าน่ะถ้าเกิดมันมีคลิปมาบังให้เราเออละตายแน่ตายให้เราคลิปมันมาบังพอดีเลยบอสเจาะขนาด <laughs> เออ
Base is under attack.
เฮ้ยบ่สงสัยอย่างตอนนี้นะมันออกไอเทมขึ้นกันอะไรเบิ่งดิคาริน่าอโลกาดแล้วก็โพสเคียนมันออกขึ้นกันมันยากมันได้ฆ่าทั้งสามคนยากกันฆ่ามันจะได้วะเออเป็นอย่างว่าทีมเลยก็แบบสิวะเบิ่งไหมเบิ่งไงเทพมันอะออกอะออกคือกันแล้วเดี๋ยว <laughs> เออทีมคนเสียเปรียบไปแต่ในบูมมีแบบแท่งที่มันดีๆ